สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ข้าเข้าใจแล้ว ขอบคุณท่านมาก หลานเซียนโหยวไม่ได้แสดงความเคารพทางทหารอีกครั้งในครั้งนี้ แต่โค้งคำนับให้หยานฉินเหอในฐานะรุ่นน้อง หยานฉินเหอตบไหล่ของเขาและพูดว่า ไปเถอะ หลังจากออกจากกองบัญชาการหลงซานแล้ว หลานเซียนโหยวก็กำหมัดของเขาโดยไม่รู้ตัว อาชีพทหารในปีนี้ดูเหมือนจะน่าตื่นเต้นมาก ก่อนอื่น เขาได้ไปลงทะเบียนเรือรบปีกสวรรค์ 33 จากนั้นจึงบอกข่าวให้เพื่อนๆฟัง เพื่อให้ทุกคนได้เตรียมตัว น่าเสียดายที่ทีมปีกสวรรค์ 33 ของพวกเขาไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ไม่เช่นนั้น ผลจะดีกว่านี้ถ้าทุกคนมารวมตัวกัน แต่การกระจายอำนาจก็มีข้อดีเช่นกัน การกระจายอำนาจไปทุกที่ตราบใดที่ทุกคนใช้ความสามารถเพียงพอในสงคราม การได้รับคะแนนความดีความชอบทั้งหมดจะง่ายขึ้น แต่ทว่าเขาไม่ได้กังวล ในสนามรบขนาดใหญ่ประสิทธิภาพการต่อสู้ส่วนตัวของเขาจะอ่อนแอลงอย่างมาก ไม่ว่าบุคคลจะแข็งแกร่งแค่ไหน เขาก็ยังอ่อนแอเหมือนมดเมื่อต้องเผชิญกับพลังโจมตีของปืนหลักของเรือรบ แม้ว่าพวกเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญชุดเกราะต่อสู้ระดับสองคำแต่พวกเขาก็เก่งมากในแง่ของความแข็งแกร่งส่วนตัว แต่ในการต่อสู้แบบนี้มันยังง่ายที่จะถูกฆ่าทันทีดังนั้น ความปลอดภัยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการลงทะเบียนของปีกสวรรค์ 33 เสร็จสิ้นสมบูรณ์ และเรือรบปีกสวรรค์ 33 ได้เชื่อมต่อโดยตรงในภายหลังกับหลงซานเพื่อทำการบำรุงรักษาจากนั้นหลานเซียนโหยก็กลับไปที่บ้านของเขาและบอกเพื่อนๆว่าสงครามกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในเวลานี้มีการออกคำสั่งระดมพลสงคราม พวกเขาค้นพบว่าสีของแสงไฟทุกห้องเปลี่ยนจากโทนสีอบอุ่นแบบเดิมเป็นโทนสีเย็น แม้ว่าสงครามจะยังไม่เริ่ม แต่บรรยากาศอันหนาวเย็นก็อบอวลไปทั่วอากาศแล้ว มันทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความเร่งด่วน ผ่านการสื่อสารหลานเซียนโหย บอกกับกลุ่มอื่นๆของพวกเขาว่าให้สหายทุกคนของทีมปีกสวรรค์ 33 ถือความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก และพวกเขาจะต้องไม่ต่อสู้แบบตัวต่อตัว ก่อนที่จะเข้าสู่สนามรบหลัก ปืนหลักของเรือรบใดๆก็ตามสามารถทำลายล้างได้ หากมีอันตรายเกิดขึ้น โทรขอความช่วยเหลือได้ทันที เมื่อมองดูผิวเผิน กองเรือที่ 7 ดูไม่แตกต่างจากเมื่อก่อน แต่ยังคงจัดวางอย่างประณีตในอวกาศ แต่ถ้าเรามองอย่างใกล้ชิดและละเอียดพอ เราจะพบว่าเรือขนส่งจำนวนมาก ปฏิบัติการระหว่างกองเรือบ่อยขึ้น ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นการจัดสรรทรัพยากร มีเสียงเคาะประตูหลานเซียนโหยกำลังตรวจสอบแผนที่ดวงดาวในห้องนอนของเขา เขายืนขึ้นและเดินไปที่ประตูและเปิดประตู ไปชิวๆอยู่นอกประตูหลานเซียนโหยปล่อยให้เธอเข้ามาในห้อง ทันทีที่เธอเข้าไปในประตู เธอก็เห็นแผนที่ดวงดาวสามมิติลอยอยู่บนโต๊ะ ผู้บัญชาการ เจ้ากำลังเตรียมศึกษายุทธวิธีอยู่หรือไม่ ไปชิวๆพูดด้วยรอยยิ้ม หลานเซียนหยูกล่าวว่าถ้าดูแผนที่ของกาแล็กซี่ม้ามังกรขณะนี้ เราอยู่ที่ตำแหน่งนี้ ถ้าเราโจมตีสิ่งแรกที่เราโจมตีควรเป็นดาวเทียนมาขณะที่เขาพูดเขาก็ชี้ไปที่ดาวดวงใหญ่บนแผ่นดินของดวงดาว ตราบใดที่เราย้ายมาที่นี่กองกำลังจากกาแล็กซี่ม้ามังกร จะค้นพบเราทันทีและสกัดกั้นเรา การปะทะกันของการต่อสู้ครั้งแรกในสนามรบหลักนี้สำคัญที่สุด ถ้าเราแพ้มันอาจจะเป็นความพ่ายแพ้ตลอดไป แต่ถ้าเราชนะเราจะมีโอกาสที่จะเจาะลึกเข้าไปในกาแล็กซี่ม้ามังกร ปฏิบัติการลงจอดทำลายและรับทรัพยากร ไปซิวเชียวดูแผนที่ดวงดาวและพูดว่า เมื่อพิจารณาจากสิ่งที่เจ้าบอกก่อนหน้านี้สหพันธ์ดูเหมือนจะใจดีมากแน่นอนว่ามันจะอยู่ในกาแล็กซี่ม้ามังกร เราจะชนะในสนามรบหลัก หลานเซียนหยูกล่าวว่าข้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าสหพันธรัฐจะทำอะไรก็ตามแต่ข้ามักจะรู้สึกเสมอว่ามันเกี่ยวข้องกับความลับของคิตตันหลงหยวนที่เราค้นพบครั้งล่าสุด ไปซิวๆกล่าวว่าแล้วเจ้าคิดอย่างไร หลานเซียนหยูกล่าวว่าข้ากำลังคิดว่าถ้าข้าเป็นผู้บัญชาการข้าจะใช้คิตตันมังกรหลงหยวนเพื่อดำเนินการสงครามครั้งนี้ได้อย่างไร เพื่อใช้ประโยชน์จากความไม่สมดุลของข้อมูลทั้งสองฝ่าย สงครามครั้งนี้จะต้องเอียงไปในทิศทางของเรา ดวงตาของไปซิวซิวแสดงให้เห็นความคิดที่รอบคอบ สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับสนามรบทั้งหมดและไม่สามารถทำได้ด้วยกลยุทธ์ง่ายๆ ข้ากลัวมันซับซ้อนมากดังนั้นอย่าคิดมาก พักผ่อนให้เพียงพอก่อน ท้ายที่สุดหลังจากสงครามเริ่มต้น เราอาจไม่มีเวลาพักผ่อนเซียนโหยรู้ไหมว่าข้ามาหาเจ้าทำไม หลานเซียนอยู่ยิ้มและพูดว่าเพราะเจ้าชอบข้าใช่ไหม มาเลยให้ข้าจูบเจ้าเถอะ ข้าจะมีแรงบันดาลใจมากกว่านี้ ขณะที่เขาพูดเขาก็ขยับเข้าไปใกล้ไปชิวเชียว แต่ไปชิวเชียวกดหน้าของเขา แล้วผลักเขาออกไป เจ้ามีความคิดที่สวยงาม หยุดสร้างปัญหาแล้วฟังข้า ไปชิวเชียวคว้ามือของหลานเซียนโหยเธอเงยหน้าขึ้นและจ้องมองไปในดวงตาของหลานเซียนโหยอย่างดุเดือดและพูดว่า สงครามกำลังจะเริ่มต้นแล้ว เราเป็นเพียงส่วนเล็กๆ และไม่มีนัยสำคัญของกองทัพ ข้ารู้จักนิสัยของเจ้า เมื่อเจ้ากำลังต่อสู้สิ่งสำคัญที่สุดคือเจ้าชอบที่จะโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว และใช้แนวทางที่ผิดเพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด นี่คือวิธีการต่อสู้ของเจ้าได้ข้าก็สนับสนุนเจ้าแต่ทว่า เมื่อเจ้าตัดสินใจสิ่งใดเจ้าต้องคำนึงถึงความปลอดภัย เหมือนที่เจ้าบอกทุกคน ข้าต้องการอะไรบอกเลยว่าในภารกิจต่อไปนี้ ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหนข้าจะอยู่ที่นั่น หากเจออันตรายแสดงว่าข้าต้องเจออันตรายด้วยดังนั้น เจ้าต้องปกป้องข้าและเจ้าต้องปกป้องตัวเอง ข้าไม่สนใจคะแนนทางทหาร ข้าแค่อยากให้เจ้าปลอดภัย สงครามเป็นโอกาสสำหรับทหาร แต่มันก็โหดร้ายที่สุดเช่นกัน เมื่อมองดูดวงตาของไปชิวเชียวค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงหลานเซียนโหยพยักหน้าอย่างจริงจัง ข้าเข้าใจชิวเชียวไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่มีวันเสี่ยงง่ายๆ สิ่งที่เกิดขึ้นกับอาจารย์นาน่าครั้งล่าสุดได้สอนบทเรียนอันล้ำลึกแก่ข้า ขณะที่เขาพูด เขาก็ดึงไปชิวเชียวเข้ามาในอ้อมแขนของเขา แล้วกอดเธอไว้แน่น ร่างกายที่บอบบางของเธออยู่ในอ้อมแขนของเขา ไปชิวเชียววางแก้มของเธอบนไหล่ของเขา ข้าไม่สนใจผลลัพธ์ของสงคราม ข้าสนใจแค่ว่าหลังจากสงครามสิ้นสุดลง ทุกคนก็จะยังคงอยู่ที่นี่อย่างปลอดภัย พูดตามตรง หากมีทางเลือกสำหรับข้าจริงๆ ข้าไม่ต้องการสงคราม ทั้งสองเพียงกอดกันเงียบๆ รู้สึกถึงการเต้นของหัวใจของกันและกันและความอบอุ่นของกันและกัน ไม่ว่ามีคนจำนวนเท่าใดที่ไม่เต็มใจที่จะทำสงคราม และมีคนจำนวนเท่าใดที่กระตือรือร้น ที่จะมีส่วนร่วมในสงคราม สงครามก็จะต้องเกิดขึ้น กองเรือที่7เป็นเหมือนมังกรที่ตื่นขึ้น ส่วนหางของเรือรบทุกลำถูกจุดและสตาร์ท ตามที่หลานเซียนโหยคาดไว้ ทิศทางของกองเรือที่7นั้น เป็นทิศทางของดาวเทียนมา ซึ่งเป็นหนึ่งในสองดาวหลักของกาแล็กซี่ม้ามังกร จากจุดที่พวกเขาประจำการไปยังดาวเทียนมาใช้เวลาเพียง 5 วันก็ไปถึงดาวเทียนมา ด้วยการบินเต็มสปีดและกระโดดข้ามรูหนอน คนทั้ง 7 คนในทีมของหลานเซียนโหยอยู่ในกองบัญชาการการต่อสู้แล้วในเวลานี้ แน่นอนว่าพวกเขามีสิทธิ์สังเกตเท่านั้นที่นี่ ในเวลาเดียวกันพวกเขาไม่สามารถออกจากสำนักงานใหญ่ได้เว้นแต่จะได้รับคำสั่งจากหยานซินเหอ นี่เป็นเพื่อปกป้องความลับทางทหาร ผ่านช่องหน้าต่างขนาดใหญ่ 270 องศา พวกเขาสามารถมองเห็นกลุ่มเรือรบที่บินอยู่ในอากาศได้อย่างชัดเจน เรือรบชั้นราชามังกรสี่ลำคอยปกป้องยานแม่ มีเรือรบลำอื่นอีกจำนวนมากล้อมรอบมัน เรากำลังจะเข้าสู่การกระโดดข้ามรูหนอนครั้งแรก ทุกคนอยู่ในตำแหน่งและพร้อมที่จะกระโดด เกราะป้องกันเปิดออก 45% หยางชินเหอ นั่งอยู่ที่เบาะหลักและให้คำแนะนำต่อไป การออกคำสั่งทีละอย่างจากการสังเกตหลานเซียนโหยเข้าใจว่าเรือระดับราชามังกรมีภารกิจมากกว่าที่คิด กองยานอวกาศจัดเรียงเช่นนี้ ระดับสูงสุดนั้นย่อมเป็นยานแม่ แต่ในความเป็นจริงแล้วยานแม่จะควบคุมการระดมพล ของเรือระดับราชามังกรสี่ลำเท่านั้น เรือราชามังกรแต่ละลำมีหน้าที่ดูแลเรือรบจำนวน3ลำ เรือรบแต่ละลำยังคงจัดเรือโจมตีชั้นดาวตก และเรือลาดตระเวนชั้นดาวตกของตัวเองอีกด้วย จึงเกิดระบบคล้ายกับพีระมิด ดังนั้นหลานเซียนโหยไม่เพียงแต่ต้องดูแลตัวเองเท่านั้น แต่ยังต้องดูแลเรือรบ3ลำด้านล่างด้วย เรือรบทั้ง3ลำนี้สร้างส่วนโค้งกึ่งล้อมรอบด้านนอกของหลงซาน โดยมีเรือรบระดับล่างคอยปกป้องด้านนอก กลุ่มเรือรบทั้งหมดเป็นเรือรบประเภทหนึ่งจากภายในสู่ภายนอก โดยมีเรือรบที่ทรงพลังกว่าเป็นแกนกลาง การกระโดดข้ามรูหนอนครั้งแรกถูกเปิดออกในเวลานี้หลานเซียนหยูสัมผัสได้ถึงพลังของเรือรบขนาดใหญ่ลำนี้อย่างลึกซึ้ง เมื่อเปิดฝาครอบป้องกัน กระบวนการกระโดดข้ามรูหนอนทั้งหมดก็ราบรื่นมาก โดยไม่มีการสั่นสะเทือนแม้แต่น้อย แต่ก็ไม่ต่างจากเที่ยวบินปกติ แม้ว่าฝาครอบป้องกันของเรือรบชั้นราชามังกรจะเปิดเพียง 45% เท่านั้น แต่ไม่เพียงป้องกันตัวเองเท่านั้น แต่ยังปกป้องเรือรบขนาดเล็กที่อยู่รอบๆจำนวนมาก รวมถึงเรือรบด้วย และทำการกระโดดข้ามรูหนอนไปด้วยกัน สำหรับยานแม่นั้นมีการปล่อยโล่ป้องกันขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งเกือบจะปกป้องกองเรือทั้งหมด กองเรือที่ 7 เป็นกองเรือที่สมบูรณ์แบบ เมื่อมองดูทุกสิ่งที่อยู่นอกหน้าต่างหลานเซียนโหยและอีก7คนมีความรู้สึกเดียวในใจ มันงดงามมาก มันเป็นพลังการต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดในสหพันธรัฐโต้หลัวจริงๆ หลานเซียนโหยและคนอื่นๆทำได้เพียงแค่พักผ่อน ในสำนักงานใหญ่และนั่งสมาธิพักผ่อนในที่นั่งเท่านั้น ในช่วงสงครามไม่มีอาหารจริงๆให้กิน ทุกคนกินอาหารเสริมที่ให้พลังงานสูง แม้แต่หยางชินเหอ ผู้บังคับบัญชาก็ไม่มีข้อยกเว้น นี่คือกฎของกองเรืออวกาศในช่วงสงคราม แม้แต่ผู้บังคับบัญชากองเรือก็ยังทานได้แต่อาหารเสริมเท่านั้น เพราะอาหารเสริมสามารถเติมเต็มสารอาหารที่ร่างกายมนุษย์ต้องการได้ ในเวลาที่สั้นที่สุดโดยไม่เสียเวลา 3 วันต่อมาหลังจากการกระโดดข้ามรูหนอน ครั้งที่ 4 ความเร็วของกองเรือที่ 7 ก็เริ่มช้าลงทันที ด้วยความสั่งและการสังเกตของหยางชินเหอ หลางเซียนอยู่ค้นพบว่าในกองเรือที่ 7 เรือรบทุกลำที่ต่ำกว่าระดับดาวตก รวมถึงเรือขนส่งทั้งหมดได้วนเวียนไปทางด้านหลังของกองเรือ กองเรือทั้งหมดเริ่มเปลี่ยนแปลงรูปแบบ เรือชั้นราชามังกรสี่ลำเรียงกันเป็นแถว โดยมียานแม่บินออกมาจากตรงกลางที่ด้านหน้า เรือรบ 12 ลำอยู่ด้านหลัง เรือชั้นราชามังกร เรือรบที่ทรงพลังที่สุด3ลำก่อตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมและบินไปข้างหน้า ในขณะที่เรือรบขนาดเล็กและเรือขนส่งทั้งหมดบินไปข้างหลัง เสียงไซเรนเจาะทะลุดังขึ้น และแสงในศูนย์บัญชาการก็สว่างขึ้น บนหน้าจอขนาดใหญ่ด้านหนึ่ง เรดาร์ยังคงซูมเข้าและสำรวจต่อไป หยางชินเหอลุกขึ้นยืนและพูดอย่างลึกซึ้ง มันกำลังจะเกิดขึ้น เข้าสู่พื้นที่การต่อสู้ กองทหารทั้งหมดเตรียมต่อสู้ หลานเซียนหยูยังคงมองเห็นศัตรูผ่านหน้าจอขนาดใหญ่ซึ่งมีจุดแสงที่ส่องแสง ซึ่งชัดเจนเป็นพิเศษในอวกาศ เห็นได้ชัดว่ากาแล็กซี่ม้ามังกรได้ค้นพบความก้าวหน้าของกองเรือที่ 7 เมื่อนานมาแล้วแน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะวางสนามรบใกล้กับดาวเทียนมาดังนั้นยังมีเที่ยวบิน 2 วันจากดาวเทียนหมาและพวกเขาก็จัดรูปแบบเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ ระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายค่อยๆแคบลง แต่หยางชินเหอผู้บัญชาการของหลงซานไม่ได้ดูกังวลเลย เขาหันกลับมาและโบกมือให้กับหลางเซียนโหยวและพูดว่าเซียนโหยวมานี่หน่อยหลางเซียนโหยวรีบลุกขึ้นและมาที่ฝั่งของหยางชินเหอที่สำนักงานใหญ่ เจ้าหน้าที่อาวุโสคือเจ้าหน้าที่ทั้งหมดและเจ้าหน้าที่อาวุโสอื่นๆอยู่ที่ตำแหน่งของตนเองไม่ใช่ที่สำนักงานใหญ่หยางจินเหอพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่าซูมเข้าไปในหน้าจอ บนหน้าจอขนาดใหญ่หน้าจอถูกซูมเข้าไปโดยแสดงรูปแบบของเรือรบกาแล็กซี่ม้ามังกรบนหน้าจอหยางชินเหอกล่าวกับหลางเซียนโหย ในแง่ของเทคโนโลยีเรือรบแม้ว่ากาแล็กซี่ม้ามังกรจะพยายามตามให้ทันแต่ก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่อยู่กับเรา นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมั่นใจอย่างยิ่งว่าเราสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ในนั้นได้ สมรภูมิส่วนหน้าถ้าเราอยู่ในสมรภูมิส่วนหน้าแม้ว่าคู่ต่อสู้ในสมรภูมิจะมีโอกาส 30% ที่จะเอาชนะเราได้พวกเขาจะไม่ยอมให้เราปิดกั้นน่านฟ้าในทิศทางของสหพันธรัฐเสมอไป เพราะในแง่ของทรัพยากรพวกมันมีแน่นอนพวกมันมีทรัพยากรมากมายหากพวกมันสามารถปิดกั้นเราในสนามรบด้านหน้าได้เป็นระยะเวลาหนึ่งพวกมันอาจจะสามารถสร้างเรือรบได้มากขึ้นจริงๆแล้วเราได้เข้าร่วมในสงครามการยืดเยื้อบางครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เพื่อให้แน่ใจว่าจำนวนและพลังงานของเรือรบของกาแล็กซี่ม้ามังกรนั้น ไม่เพียงพอที่จะคุกคามเรา เจ้าเห็นไหมว่าเรือรบของกาแล็กซี่ม้ามังกรนั้นเปรียบเสมือนกองทัพผสม หลานเซียนหยูกำลังดูภาพบนหน้าจอขนาดใหญ่ในเวลานี้ นี่คือครั้งแรกที่เขาเห็นเรือรบที่มีเทคโนโลยีเอเลี่ยน แน่นอนว่าเช่นเดียวกับที่หยางจินเหอกล่าว เรือรบของกาแล็กซี่ม้ามังกรนั้นเหมือนกับกองทัพที่หลากหลาย สาเหตุหลักมาจากเรือรบมีความแตกต่างกันอย่างมาก ประการแรกเรือรบที่หลานเซียโยเห็น มันเหมือนกับรูปแบบปลา เมื่อพิจารณาจากข้อมูลเรดาร์ ความยาวของเรือรบอยู่ที่ประมาณ 300 เมตร พื้นผิวถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีน้ำตาล และเกล็ดนั้นปล่อยชั้นแสงออกมา เห็นได้ชัดว่ามีรัศมี มันเป็นการป้องกัน มีปีก3คู่กางออกด้านบน และมีแสงสาดส่องมาจากด้านหลังปีก ข้างๆมีเรือรบประมาณ10กว่าลำ ซึ่งมีขนาดต่างกัน ลำที่เล็กที่สุดนั้นมีขนาดเท่ากับเรือรบลาดตระเวนระดับดาวตกเท่านั้น และลำที่ใหญ่ที่สุดยาว 300 เมตร เรือรบหลายสิบลำเหล่านี้บรรจุในตัวเองและบินไปด้วยกัน ถัดจากนั้นก็มีเรือรบอีกประเภทหนึ่ง เรือรบประเภทนี้มีขนาดประมาณเดียวกันยาวประมาณ 150 เมตร ส่วนหน้าแบนและกว้างเหมือนรูปหัวค้อน มีเครื่องบินไอพ่นรูปรังผึ้งอยู่ด้านหลังยาวและแคบ โดยมีแรงขับเรียงจากเอวทั้งสองข้าง ที่ใจกลางของกองเรือของฝ่ายตรงข้าม มีเรือรบสองประเภทที่มีจำนวนมากที่สุดทั้งสองลำ มีเกิน 200 ลำ ลำหนึ่งเป็นสีขาวเงินและอีกรูปร่างคล้ายกับกระสวย พูดค่อนข้างจะใกล้เคียงกับรูปลักษณ์ของเรือรบของมนุษย์ มีลักษณะคล้ายกับเรือรบที่ติดตามเรือรบราชามังกร แต่ปริมาตรของมันเล็กกว่าเรือรบถึง1 ใน 3 ในขณะเดียวกันก็มีขนาดแตกต่างกันด้วย และรูปร่างโดยรวมของเรือรบก็คล้ายคลึงกัน เรือรบอีกประเภทหนึ่งถูกนำเสนอเป็นรูปพัดลม โดยด้านโค้งหันไปข้างหน้า และระนาบด้านหลังเป็นใบพัดทั้งหมด สิ่งที่เห็นได้คือด้านโค้งให้ความรู้สึกที่แหลมคมและมีแสงคล้ายดาบเบาๆเปิดเผย มันมีหลายขนาด ขนาดใหญ่ที่สุดกว้างกว่า 200 เมตร และให้ความรู้สึกค่อนข้างดุร้าย กองเรือที่หันหน้าไปทางฝั่งตรงข้าม มีเรือนับพันลำ ทั้งใหญ่และเล็ก และในแง่ของจำนวนแล้ว พวกมันอยู่เหนือกองเรือที่7มาก แต่อย่างที่หยางจินเหอพูด นี่เป็นกองทัพผสมมีเรือรบมากกว่า10ประเภท และเห็นได้ชัดว่าไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ละลำเป็นพื้นที่ของตัวเอง แต่ถึงอย่างไร กองเรือจำนวนมากดังกล่าวยังคงดูท่วมท้นในระยะไกล โดยก่อตัวเป็นรูปกึ่งห่อหุ้มและบดบังทิศทางของกองเรือที่7อย่างแผ่วเบา การแสดงออกของหยางชินเหอไม่ได้จริงจังเลยและเขาพูดกับหลานเซียนหยูว่าเจ้าเห็นไหม พวกเขากำลังต่อสู้ในปริมาณและคุณภาพ ในแง่ของประสิทธิภาพการต่อสู้เรือรบของพวกเขายังตามหลังอยู่มาก แต่กาแล็กซี่ม้ามังกรนั้นอุดมไปด้วยทรัพยากรและความเร็วในการสร้างเรือรบนั้นเร็วมาก แต่ทว่าประสิทธิภาพการต่อสู้ของพวกเขาไม่เคยสูงถึงระดับใดๆ แต่ทว่ามีจำนวนมากกว่าครั้งล่าสุดที่พวกเขาเผชิญหน้า ยิ่งสงครามยืดเยื้อ ทรัพยากรก็ถูกใช้มากขึ้นดังนั้นข้าเชื่อมาโดยตลอดว่า ยิ่งเราทำสงครามกับกาแล็กซี่ม้ามังกรเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น กองยานของทั้งสองฝ่ายหยุดอยู่บนท้องฟ้าและเผชิญหน้ากันโดยไม่ได้เปิดสงครามในครั้งแรก ยานแม่ขนาดใหญ่ของกองเรือที่7เปล่งแสงรัศมีจางๆและแสงสีฟ้าจางๆควบแน่นบนพื้นผิว เราสามารถเห็นปากกระบอกปืนขนาดใหญ่ที่เปิดออกได้ชัดเจนสักพักหนึ่ง เราไม่สามารถนับปืนบนยานแม่ได้ มันมีกี่กระบอกที่มีปากอยู่ที่นั่น เรือรบของสหพันธรัฐทุกลำมีระบบอาวุธที่เปิดใช้งานเต็มที่ และโล่ป้องกันเปิดออกจนสุด ยานแม่ที่อยู่ด้านหน้า และเรือระดับราชามังกรสี่ลำจัดเรียงในแนวนอน ตามด้วยเรือรบที่ด้านหลัง เมื่อมองดูเรือรบที่อัดแน่นอยู่ฝั่งตรงข้าม หัวใจของหลานเซียนหยูก็อดไม่ได้ที่จะเร่งความเร็ว นี่เป็นครั้งแรกที่เขาต้องเผชิญกับการต่อสู้ระดับจักรวาลเช่นนี้ เมื่อเผชิญกับสงครามอวกาศขนาดนี้ พลังของปัจเจกบุคคลมันดูไม่สำคัญเลย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ